สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไร่กลิ่นสังนะคะ หรือร้านกาแฟไร่กลิ่นสังค่ะ มาพบกับพี่นุแม่ค้าปากแดงอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะพี่นุจะมาแนะนำสูตรการทำชาเขียวนมค่ะ แต่เป็นชาเขียวนมแบบเข้มข้นเลยนะคะสำหรับสาวกชาเขียวเลยนะคะ นี่เป็นชาเขียวนมแบบนี้นะคะ ที่ให้สีแบบว่าเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วรสชาติชาเขียวนี่ก็มาเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำเมนูชาเขียวนมแบบเข้มๆกันเลยดีกว่านะคะ ไปดูกันเลย สำหรับส่วนผสมก็มีดังนี้นะคะ 1. ผงชาเขียว 2. น้ำร้อน 3. น้ำตาลทราย 4. นมข้นหวาน และ 5. น้ำแข็งค่ะ พี่นุ้ยจะใช้ผงชาเขียวที่ 2 ช้อนโต๊ะหรือ 2 ช้อนตวงนะคะ แต่ถ้าชอบเข้มกว่านี้นะคะ ก็ปรับเพิ่มได้เลยค่ะ เติมน้ำร้อนที่ 200 ml จากนั้นก็คนให้ผงชาเขียวกับน้ำร้อนนะคะ เขาทำปฏิกิริยากันค่ะ ยิ่งคนมากความเข้มข้นก็จะออกมามากค่ะ เตรียมแก้วนะคะ แล้วก็ถุงกรองค่ะ สำหรับถุงกรองอย่าลืมลวกด้วยน้ำร้อนเพื่อทำความสะอาดและดับกลิ่นก่อนใช้งานทุกครั้งนะคะ ใส่ถุงกรองลงไปในแก้วแล้วนำน้ำชาเขียวนะคะ เทใส่ลงไปเลย เราก็จะเพิ่มความเข้มข้นของชาด้วยการเทชาสลับไปสลับมาหลายๆรอบนะคะ พี่นุก็จะเทสลับไปมาประมาณ 5-6 รอบอะค่ะ เพราะว่าสูตรนี้นะคะ ต้องการเน้นชาแบบเข้มๆเลยค่ะ จากนั้นก็บีบคั้นน้ำออกมาให้หมดเลย เติมน้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยนมข้นหวานที่ 45 ml ขูดออกมาให้หมดเลยนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน สูตรนี้พี่นุจะไม่ได้ใส่ครีมเทียมและนมข้นจืดนะคะ เพราะพี่นุต้องการชูความเข้มข้นของชาเขียวให้ออกมาให้มากที่สุดค่ะ เตรียมแก้วนะคะ พี่นุจะใช้เป็นแก้วทรงสี่เหลี่ยมนะคะ หรือทรงพีระมิดขนาด 22 ออนซ์ค่ะ ตักน้ำแข็งใส่ลงไปให้เต็มแก้วเลย แล้วก็นำน้ำชาเขียวที่เราปรุงเอาไว้นะคะ เทใส่ลงไปในแก้วค่ะ คนเล็กน้อย เติมน้ำแข็งอีกนิดหน่อย ปิดฝาให้สนิท ใส่หลอด เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ค่ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูชาเขียวนมสูตรเข้มข้นค่ะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติเขาจะเป็นอย่างไรค่ะ ได้รสชาติความเป็นชาเขียวเต็มๆเลยนะคะ ให้ความรู้สึกมีความฝาดๆชาเขียวนะคะ แล้วได้กลิ่นของความเป็นชาเขียวนะคะ แล้วก็มีความเป็นแบบเป็นนมขึ้นมากรุ่นๆละมุนละมุนนะคะ ไม่ถึงกับจัดมากนะคะ ก็สูตรนี้นะคะก็คือจะสังเกตได้เลยนะคะ ว่าพี่นุจะไม่ได้ใส่ครีมเทียม และก็จะไม่ได้ใส่นมข้นจืดนะคะ โดยส่วนตัวของพี่นุแล้วนะคะ พี่นุคิดว่าครีมเทียมและก็นมข้นจืดนะคะเขาจะเป็นตัวดึงให้ เครื่องดื่มมีความแบบความมันความละมุนยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือจะเป็นการดึงรสชาติชาเขียวไม่ให้เขาโดดเด่นมากจนเกินไปนะคะ แต่ว่าสูตรนี้นะคะก็คือจะไม่ได้ใส่ครีมเทียมและนมข้นจืดนะคะ มันก็เลยโชว์ความเป็นชาเขียวที่ชัดเจนขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าเพื่อนท่านไหนต้องการใส่ครีมเทียมหรือใส่นมข้นจืด อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ ไม่ผิดใด ๆเลยนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบกันไปเลยนะคะ แต่เผอิญว่าพี่นุชอบแบบสไตล์นี้นะคะ ชอบความเข้มๆก็เลยอยากจะมาแชร์แล้วก็อยากจะมาแบ่งปันสูตรชาเขียวแบบเข้มๆนะคะเผื่อจะมีเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ชอบทานชาเขียวแบบเข้มๆแบบพี่นุนะคะ ก็จะได้นำเอาไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้กันได้เลยนะคะ และในส่วนของความหวานนะคะ พี่นุจะใส่น้ำตาลทรายที่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็นมข้นหวานที่ 45 ml นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบแบบหวานน้อยๆนะคะ ก็ตัดน้ำตาลออกไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตาลใส่แค่นมข้นหวาน 45 ml ก็ได้ หรือถ้าอยากได้หวานแบบเบาๆกว่านี้อีกนะคะ ต้องการโชว์ความเป็นชาเขียวที่ชัดเจนมากๆยิ่งขึ้นนะคะ ก็ใส่นมข้นหวานแค่ 30 ml ก็ได้นะคะ สูตรนี้ก็อร่อยเช่นกันค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำเอาสูตรชาเขียวแบบเข้มๆของพี่นุไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้กันได้เลยนะคะ และถ้าอยากจะให้พี่นุมาแนะนำสูตรไหนหรือเมนูอะไรนะคะ หรืออยากจะเข้ามาพูดคุยทักทายกันก็ได้เลยค่ะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย พี่นุขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปอื่นๆของพี่นุนะคะสำหรับวันนี้พี่นุขอบคุณและสวัสดีค่ะ บุยบุยบ๊ายบายค่ะ